ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเหรียญ Crypto บิตคอยฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่นะครับผมเป็นกระเป๋าของ FaucetPay นะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครกระเป๋า FaucetPay เลยเนี่ยก็ไปสมัครกันได้นะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะครับตอนนี้เนี่ยผมมียอดเหรียญ Crypto รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดแปดหก ดอลลาร์นะครับก็สามารถเอาไปคำนวณเป็นเงินบาทได้ใน Google นะครับผมอันนี้เป็นยอดเหรียญ Crypto ที่ผมมีอยู่นะครับ Bitcoin Ethereum อ่า Dogecoin Litecoin ต่างๆ ตัวนี้ทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับใครที่สนใจในการเล่นการทำเหรียญ Crypto เนี่ยเดี๋ยวดูในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน Crypto Bitcoin กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้จะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อนะครับผมหรือจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Crypto Bitcoin นะครับก็เป็นเกมตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Crypto Sense นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหารายได้ในส่วนของเหรียญ Crypto ฟรีได้หลายสกุลเงินเลยใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์รีวิวรหัสโค้ดแนะนำของตัวเองด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ทำแล้วถอนเงินแล้วกี่ครั้งได้กี่บาทก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างต่อได้นะครับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับจะอยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้ถ้าเราสมัครไม่เป็นเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วผมก็มีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีสามเมนูด้านล่างนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ถ้าเราดูคลิปแรกนะครับเป็นการสมัครจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วนะครับเกมวิดีโอและก็ข้อเสนอนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เพิ่งสมัครครั้งแรกเข้ามาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือของเรานะครับจากนั้นนะครับกดไปที่การตั้งค่านะครับผมกดเข้าไปที่การตั้งค่าจากนั้นเลื่อนลงมาให้เราเนี่ยมากดที่หัวข้อนะครับคำว่าที่อยู่กระเป๋าเงินนะครับตรงนี้ให้เรากดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีช่องทางการรับเงินให้เราเลือกนะครับหนึ่งเป็น Coinbase อันนี้ไม่สามารถใช้ในการรับเงินในของไทยได้แล้วเนาะเพราะว่าตัว Coinbase เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเป็น Coinbase Wallet นะซึ่งไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับสำหรับ Coinbase Wallet นะครับในการรับเงินอันนี้ไม่แนะนำในการรับเงินนะครับอันนี้ข้ามไปเลยสำหรับ Coinbase นะครับต่อมาเป็นตัวกระเป๋า FaucetPay นะครับอันนี้ที่ผมเปิดตอนสมัครครั้งแรกนะ ตัว FaucetPay เนี่ยที่ผมเปิดให้ดูตอนเริ่มคลิปมาเนี่ยใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครกันได้นะครับมันสามารถใช้ในการรับเหรียญ Crypto ได้นะครับผมก็เลือกเป็น FaucetPay ตรงนี้นะครับใส่อีเมลของบัญชีหรือว่ากระเป๋า FaucetPay ลงไปนะใครที่สมัครแล้วเนี่ยให้เราใช้เป็นอีเมลในการรับเงินตรงนี้ใส่อีเมลลงไปแบบนี้ได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการอยากจะโอนเงินเข้ากระเป๋า Bitkub หรือว่ากระเป๋าอื่นๆโดยเฉพาะเหรียญที่เราต้องการนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลย Bitcoin Binance เอ็กซ์ อาร์ พี Dogecoin ที อาร์ เอ็กซ์ แอล ที ซี บี ซี เอช นะครับเราก็สามารถเลือกได้แต่ว่าเราจะต้องดูขั้นต่ำของแต่ละกระเป๋าที่เรานำมาใช้ก่อนอย่างเช่น Bitkub Binance Satangpo Bitazza ขั้นต่ำของแต่ละเหรียญในการฝากเข้าไปเนี่ยมันใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่ในการฝากเหรียญเข้าไปถ้าเราฝากน้อยกว่าขั้นต่ำยอดที่เราถอนไปเนี่ยเงินมันก็จะไม่เข้าที่กระเป๋าของเรานะครับอันนี้ต้องบอกไว้นะผมแนะนำเป็น FaucetPay ละกันเนาะเพราะว่ามันฝากขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้นะครับประมาณนี้ต่อมาเรามาดูที่โปรไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง คือการถอนเงินสกุลเงินดิจิตอลพวกเหรียญ Crypto ที่เรามีนะครับ เราก็สามารถแลกเข้ากระเป๋าของเราได้ สอง เป็นบัญชีของเรา สาม คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดู การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้ จะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความสะดวกความถนัดของตัวเพื่อนๆได้เลย ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้จำกัดนะครับ ถ้าเราอยากจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะได้รับคะแนนเยอะขึ้น เราก็สามารถแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok โปรโมทแนะนำต่อได้เลย ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ต่อมานะครับย้อนกลับมานะครับ เรามาดูที่เมนูที่หนึ่งด้านล่างซ้ายนะครับ เมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเกมนะครับที่เราสามารถกดเข้าไปเล่นในการทำเงินได้ ในการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยก็หนึ่งเลยเป็นเกมจับคู่การ์ดนะครับที่เหมือนกันเนาะตามรูปนะครับสองนะครับเป็นการเลื่อนกระเบื้องนะครับหรือว่าแก้ไขปริศนารูปภาพต่อรูปภาพให้ถูกต้องตามรูปด้านซ้ายนะครับ เกมที่สามนะครับจะเป็นการบวกเลขนะครับผมบวกลบคูณหาร เราเลือก choice ให้ถูกนะครับเขาจะมีโจทย์แล้วเราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าเราคิดเลขเร็วเราก็จะได้รับคะแนนเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ความเร็วในการตอบนะครับ มีเวลาจำกัดทุกเกมนะครับ เกมที่สี่นะครับผมเป็นในส่วนของการปั่นวงล้อนะครับ จับคู่รูปภาพนะครับ หมุนวงล้อเนาะปั่นวงกลมนะครับ มันก็จะสุ่มรูปภาพขึ้นมาปุ๊บพอเราสุ่มได้เราก็จะได้รับในส่วนของคะแนน ถามว่าต้องเล่นเกมนานไหมนะครับถึงจะทำการถอนเงินขั้นต่ำได้ ขั้นต่ำในการถอนเงินตรงนี้นะครับเราจะต้องมีคะแนนอยู่แค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะ หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยสามารถแลกเงินได้แล้วนะครับคือขั้นต่ำของแอปนี้นะครับถามว่า หนึ่งพัน เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ถึง หนึ่ง บาทแน่นอนนะครับตามราคาเหรียญของเหรียญ Crypto นะครับถ้าเราอยากจะถอนได้หลายๆ บาทเนี่ยเราก็ต้องเก็บคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับผมจากการเล่นเกมนะต่อมาเมนูที่สองจะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับตามที่เขาเขียนบอกด้านล่างเลย อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อเสนอนะครับข้อเสนอเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็น ซี พี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ เป็นในส่วนของอันที่สองนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเว็บไซต์อะไรเนาะเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้นะครับ BitLab นะครับแล้วก็ Profit อันนี้ยังไม่เปิดนะอันนี้จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ในการทำแบบสำรวจหรือการตอบแบบสอบถามนะครับใครที่เป็นสายแบบสำรวจในการทำแบบสอบถามจากทั้งสี่เว็บไซต์นี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเพิ่มเติมในการรับคะแนนได้อันนี้คือการใช้งานทั้งหมดของแอปนี้เล่นไม่ยากได้เงินจริงแน่นอนต่อมาการถอนเงินกดไปที่โปรไฟล์กดไปที่สกุลเงินดิจิตอลพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกเหรียญ Crypto ในการถอนเริ่มต้นที่ Bitcoin เราจะทำการถอนเหรียญ Crypto อะไรแล้วก็มาเลื่อนดูนะครับตามความชอบส่วนบุคคลนะครับบางคนเนี่ยอาจจะชอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบเป็น Bitcoin มากกว่าเพราะว่า Bitcoin เนี่ยราคาแพงกว่าราคาสูงกว่านะครับแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆได้เลยเราจะเลือกถอนเหรียญอะไรเราก็สามารถเลือกได้บางคนเลือกถอนเหรียญที่จะต้องการเอาไปใช้งานต่ออย่างเช่นเป็นค่าแก๊สเป็นในส่วนของการฝากการ stake การรับปันผลหรือว่าในการทำอะไรต่างๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะเลื่อนให้ดูนะครับนี่มีตามนี้เลยนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะในส่วนของเหรียญในการถอนเงินแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทผมยกตัวอย่างนะครับในการคำนวณนะยกตัวอย่างเป็นเหรียญดอลลาร์ ยู เอส ดี ซี Coin นะครับอันนี้เป็น ยู เอส ดี ซี นะครับผมก็คือดอลลาร์เหมือนกันอันนี้ผมกดให้ดูแล้วก็กดตรงด้านล่างนะครับแลกเปลี่ยนคะแนนของผมมีอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบแปด คะแนนแปลงค่าแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวผมจะแปลงค่าให้ดูว่า สามจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับหนึ่งดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดหก บาทไทยผมแปลงค่าให้ดู สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับก็จะเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทจุดเก้าห้า สตางค์นะครับอันนี้คือรายได้จากการถอนเงินครั้งนี้นะครับในการทำเงินนะครับก็ควรที่จะเก็บคะแนนให้เยอะนิดนึงนะครับแล้วค่อยถอนถึงมันจะคุ้มเนาะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับก็ขึ้นอยู่ที่เราเองว่าหนึ่งวันเนี่ยเราจะกำหนดให้ได้รับคะแนนเท่าไหร่หรือจะทำให้ได้เงินกี่บาทอันนี้เราสามารถกำหนดเองได้โดยการคำนวณคะแนนแบบนี้เลยนะครับเอาของผมเป็นตัวอย่างได้นะ เจ็ดแสน เนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับก็ลองคำนวณดูได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้การถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะเดี๋ยวผมเลือกเหรียญก่อนขอเป็นเหรียญ Dogecoin แล้วกันเพราะว่ามันได้เหรียญจำนวนเยอะดีนะครับอันนี้ผมเลือกเป็น Dogecoin นะกดเข้าไปที่ลูกศรนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะได้ Dogecoin ที่ประมาณสองร้อยเอ้ยยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับไม่ใช่สองร้อยนะยี่สิบเอ็ดเหรียญ Dogecoin นะครับจุดหกหกนะก็ราคาก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทตามที่เราคำนวณไปนะครับพอเราเลือกเหรียญเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกเป็นกระเป๋าในการรับเหรียญด้วยนะ Coinbase FaucetPay หรือว่ากระเป๋าตรงนะครับถ้าเราเพิ่มกระเป๋า FaucetPay ไว้เราก็เลือกเป็น FaucetPay ก่อนอย่าลืมเปลี่ยนกระเป๋านะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเงินอาจจะไม่เข้านะกดตรงลูกศรนะครับกดดำเนินการต่อนะโอเคเรียบร้อยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหกหก Dogecoin กดกลับไปเล่นต่ออันนี้คือเราถอนเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็เข้ามาดูในกระเป๋า FaucetPay ของเรานะครับว่ายอดเงินที่เราถอนมาเมื่อกี้เนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังนะตอนนี้ผมมี เจ็ดสิบห้าจุดแปดหก ดอลลาร์นะ เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมยอดเงินเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็น เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ถ้วนๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดบวกเข้ามานะ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์นะครับหนึ่งรายการล่าสุดที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูนะครับว่ามียอดเงินเข้ามาหรือเปล่านะครับผมตรงนี้เป็นธุรกรรม Faucet ล่าสุดนะครับ เป็นในส่วนของ Crypto Sense ยอดที่เข้ามาก็คือเหรียญ Dogecoin เนาะ ยี่สิบเอ็ดจุดหกหกห้าศูนย์เก้าสองสามเจ็ด ดอทนะครับผมอันนี้คือยอดล่าสุดที่เราถอนไปเมื่อกี้ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับ อันนี้คือยอดเงินที่เข้ามานะครับผมใครสนใจลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ